สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่อง นะครับ วันนี้ผมก็มี พระเหรียญนะครับหลวงปู่โต๊ะเนาะ ออกวัดบ้านน้อยนะครับ ปีสองห้าสามเก้านะครับ เป็นงานผูกพันธสีมานะครับ ปีสองห้าสามเก้าออกวัดบ้านน้อยนะครับ กาญจนบุรีเนาะ นะครับ ได้มาหลายองค์พี่นะครับ พอดีของเข้ามาก็เลย นะครับ ได้ทำคลิปนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆได้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ อ่ะเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ มาจาก มาจากปีหนึ่งสี่เนาะนะครับ เหรียญรุ่นแรกก็จะเป็นปีหนึ่งสี่นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่รุ่นพิเศษนะครับ เป็น ปีสองห้าสามเก้านะครับ จัดสร้างที่วัดบ้านน้อยเหมือนกันนะครับ รุ่น ปีหนึ่งสี่ก็หลายพันแล้วนะ ขึ้นไป นะครับ สองพัน กว่าแล้วพี่ สองพันห้าร้อย กว่าแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นพิเศษ นะครับ เป็น อ่าเหรียญอาร์มเหมือนกันเลยนะครับ เป็นทรงเหรียญอาร์มนะครับ เหรียญเป็นทรงแบบโล่นะครับ ประมาณนี้ ด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะเนาะ นะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังก็จะเป็นพระพุทธนะครับ จะเป็นพระพุทธ นี่เดี๋ยวมาตีกล้องให้ชมกันนะครับขอบก็ประมาณนี้ขอบนะครับ ภาพปีสามเก้าเนาะสองห้าสามเก้า ก็เป็น ใครที่จับรุ่นที่ทันหลวงปู่ไม่ได้นะครับ อย่างเหรียญอาร์มปีหนึ่งสี่นะครับ เป็นเหรียญเบญจภาคีนอกวัดเนาะ เป็นเหรียญนิยมนอกวัดนะครับ ใครที่ไปจับรุ่นที่ทันปีหนึ่งสี่ไม่ได้ ก็ใช้รุ่นนี้แทนได้นะครับ ใช้รุ่นนี้แทนได้นะพี่นะ อ่า ทรงคล้ายๆกันเนาะ อ่ะมาตีกล้องให้ชมด้านหน้านะครับ อ่ะสวยคมพี่ผิวตึงนะพี่นะ อันนี้ประมาณนี้ เห็นไหม ด้านด้านในนะครับ ด้านในลูกตาลนะครับ กลมเป็นเม็ดเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชื่อเต็มเนาะ พระครูวิริยกิตินะครับ ตัวหนังสือคมๆแบบนี้เลยนะครับ ผิวตึงๆแบบนี้เลยนะ อันนี้หลวงปู่โต๊ะ สวยคมนะครับ สวยคมผิวตึงนะครับ ด้านบนก็จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ แล้วก็เห็นไหมคำว่าพอพานอ่ะตรงสระอินะครับ จะมีเสาอากาศขึ้นไปเนาะ อ่า โหห่วงนะครับ เรียบร้อยดีพี่นะครับ รุ่นนี้ราคาก็จะอยู่ที่หลักร้อยนะครับ หลัก หลักร้อย ห้าร้อยบวกลบเนาะรุ่นนี้ นะครับ จะอยู่ที่ห้าร้อยบวกลบ เป็นรุ่นพิเศษ เหรียญอาร์มรุ่นพิเศษนะครับ ปีสามเก้า มาตีกล้องให้ชมด้านหลังพี่พระพุทธนะครับ อันนี้ประมาณนี้ สวยนะครับ สวยไปอีกแบบนะพี่นะ ด้านล่างก็จะเป็นพศนะครับ สองห้าสามเก้าเนาะ เห็นไหมผิว ตามพื้นผิวนะครับ เป็นเส้น วิ่งเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ อันนี้ บ่งบอกถึงความคมเนาะขององค์พระ นะครับ อันนี้ ตึงเปี้ยเลยเป็นเส้นขนแมวนะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นวิ่ง เยอะเลยนะครับ ผิวสวย ได้มาหลายองค์อยู่พี่นะครับ ประมาณ ประมาณสิบองค์ได้นะครับ ประมาณสิบองค์ได้นะครับ ใครอยากจะเช่าหาบูชาก็ ทักมาได้นะครับ ทักมาได้เนาะ อ่า ผมก็จะปล่อยอยู่ที่นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะปล่อยอยู่ที่ณตอนนี้นะครับ ณตอนนี้เนาะ ก็จะปล่อยอยู่ที่ อ่า ห้าร้อยนะครับ รวมค่าจะส่งนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจ นะครับ ทัก ไลน์ ทัก ไอ ดี ไลน์ ทักเฟซนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางติดต่อจะทิ้งไว้นะครับ อ่า ด้านล่างคลิปเนาะนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อ่า โอเค สำหรับรุ่นนี้ก็น่าจะมีเท่านี้พี่นะครับ ไม่ ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นเหรียญ ที่น่าใช้แหละนะครับ น่าใช้ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เป็นพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเนาะ เห็นไหมขอบตัด ลองดูนะครับ ก็ได้มาประมาณสิบองค์นะครับ ได้มาประมาณสิบองค์ อ่ะ ก็น่าจะมีเท่านี้พี่นะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหน สนใจก็อย่างว่าพี่ทักมาโทรมาแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงน้องจะถ่ายรูปไว้ท้ายคลิปนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ